ใหญ่
วัดวังใหญ่ วัดที่1ไหนหลวงพ่ออยู่ไหน
หลวงพ่อนั่งรอ
โอ้หลวงพ่อนั่งรอเลยอ่ะ <laughs> นี่ครับหลวงพ่อองค์นี้ นับถือได้อย่างสนิทใจนะครับดูหมาดูแมวเพียบแมวซ่อนอยู่เพียบโอเคโอ้นอนอยู่เลยเหรอมา ครับ โอ้หลวงพ่อลอยล้อมไปด้วยบริวารเลย <laughs> ครับ ครับผมใช่ครับ ครับโอ้ตัวน้อยก็มีฉีดได้ละตัวน้อยก็ฉีดได้ มีงอกมาเยอะไหมหลวงพ่อ งอกแมวงอกมามั่งไหมเนี่ยช่วงเนี้ย ไม่เท่าไหร่โอ้หนูซ่ามากเลยลูกชีวิต อาหารจากนางฟ้าใจดีนะครับแต่ส่งมาให้เยอะกว่านี้เยอะนะนี่หลวงพ่อก็ใช้ไปบ้างแล้วนะครับไป ก็ได้สปอนเซอร์มาเอาไว้ รักษาแมวแบบฉุกเฉินนะอันนี้ของพามี่นะครับผมพามี่เดี๋ยวจะแจก มีตัวก็แจกตามนั้นนะครับแล้วก็เบซิโนวานะครับเบซิโนวาสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะ ที่เอาไว้รักษาได้หมดเลยแล้วก็อันนี้ MSD นะครับวัคซีนรวม50โดสกับ อันนี้3กล่องนะล็อกโต จะจำได้ไงครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ฮะ จะมีอะไรผูกวะเนี่ยเดี๋ยวจำไม่ได้ดิ
หลวงพ่อหาอะไรมาผูกครับ เชื่องหมดเลยอ่ะดูดิดูตามหลวงพ่อหมดเลย โหตามเป็นพวนเลย <laughs> ทั้งหมาทั้งแมวเลยครับ เดินเก๋ามากเลย หนูเป็นแมวหรือเป็นปลาเก๋าลูก โอ้โหสายสิญจน์ <laughs>
ได้
โอเค หลวงพ่อปลุกเสกหรือยังสายสิญจน์เนี่ย
นะ
ปลุกเสกหรือยังครับ
เหลืองานฝั่งนี้
<laughs> นี่อ่ะอันนี้ตัวไหนฉีดแล้วเดี๋ยวเราจะอันนี้ไว้อย่างนี้โอเค ฝนจับหน่อยฝน
หมาหลวงพ่อไม่ดื้อเลยนะ
ไม่ดื้อเลยเก่งมากโอเค
กระโดดตบตบปุ๊บ
มาอีกตัวมา
งอกอะเนี่ยตอนนี้ไม่เคย
อ่ะฝน ยัง
ปลูกไปแล้วนี่
โอเคอ่ะปลูกก่อนปลูกแล้วก็ฉีดก็ได้อ่ะ
ฉีดไปแล้วหลวงพ่อ
ตัวไหนมีทีท่าว่าจะป่วยแจ้งพี่นะ โอ้ยหลวงพ่อถ้ามีคนขอแมวนี่หลวงพ่อให้ไหมครับเนี่ย ถ้ามีคนขอแมวหลวงพ่อให้ไหมเนี่ย
ไม่ยาก
ก็ยากหน่อย <laughs> หลวงพ่อรักทุกตัว ป่วยเป็นผิวหนัง ไป หยอดยาก่อน ปิดหมดครับ
ฉีดแล้วแต่ไม่ไป ฉีดแล้วแต่ไม่ไป
2 เดือนขึ้นไปฉีดได้หมดเลยครับ ว่าไงไปอยู่กับหมอเปล่าสวยจังเลย หนูอาย โอ้ลืมเอาหนมมาให้ไอตัวนี้น่าป้อนขนมจังเลย เอ้ยไม่ได้ทำอะไรเองเลยแค่จะดูเฉยๆผิวหนังเองเป็นอะไรไปไหน อ๋อไอตัวนี้เหรอยาฉีดแผลใช่ป่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวหาให้ โอเคได้ พ่อตัวไหนเป็นแผลที่หลังหรือเป็นอะไรใช้ตัวนี้ฉีด
ฉีดนะ
นะครับอันนี้ถวายครับ
ฉีดนะ
ครับฉีดครับ
หมาด้วย
หมาแมวได้หมดครับ โอ้ยลูกไอ้ตาเสียเหรอ เยอะเหมือนกันนะ ใช้ย่อยนะเนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รวมข้างหลังนะ <laughs> เดี๋ยวนะแมวท้องไม่ได้ครับโอ้ย เต็มหมดเลย
อ้าว
โอ้โห บุฟเฟ่อย่างดีเลย ตัวนี้ผมอันนี้ท้องใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้
ฉีดยังเลยยังไม่ได้ผูกเลย
ยังครับยังไม่ได้ฉีดครับมีหน้าที่ไล่จับแมว แมวที่ไม่ได้ผูกสายสิญจน์ แมว แมวลุกมาอึ๊บโอ้ย จับไม่ได้ โอ้โหแล้วหลวงพ่ออุ้มได้เฉยเลย <laughs> ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์งั้นวัดนี้เดี๋ยว50 ซองแล้วกัน ข้างในอ่ะ
ข้างในเต็มอยู่
ใช่ต้องช่วยจับ
ไปจับ ไปฉีดข้างในดีไหม
หลวงพ่อให้ฉีดข้างในหรือข้างนอกดีครับหรือว่าตรงนี้แหละ แมวอะครับหลวงพ่อมีแรงเดินอยู่ใช่ไหม
มีแรง
โหหลวงพ่อเดินเก่งกว่าผมอีกนะเนี่ย โน่นตัวนู้น ขอบคุณนางฟ้าใจดีเลยนะครับ นี่ ให้แมวให้แมวให้แมว แมวอยู่กับหมอเปล่า อยู่ป่ะเอง แม่ไอ้พวกนี้นี่ ที่จับไม่ได้อีกอะ
ประมาณข้างหลังอะประมาณ20 กว่าตัว
ไหนเดี๋ยวพี่ไปดูกัน
พี่ไปดูดิเขาไปอยู่กรงข้างหลังเขา
ปฏิบัติการไล่จับแมววัดแมวลูกมาโอ้ยไปอยู่กับหมอเปล่าฮะอึ๊บไปฉีดวัคซีนกัน ฮึบ กันเหรอหลวงพ่อโซนหน้าโซนหลังเงี้ยเหรอมันไม่ถูกกันใช่ไหม เหรอ ว่าไงลูกแมวมันก็มีพักพวกเนาะไปหยิบมา ให้ได้ หลับฟินเลย
สวยด้วยเนี่ย
<laughs> เองเอาไปเลี้ยงเลย หลวงพ่อบอกว่ายากหน่อยนะจะขอ ดูดิอ้วนตับเลยอ่ะ
อ้วนหน้ามุ้ยเลยนะ
อันนี้ก็คือหมอมาแมวหายนะครับ หมอมาแมวหายแต่ว่าเอา อาหารหมามาให้ อาหารแมวนี่ยังไงอยู่นั่นเนี่ย เอาอาหารหมามาให้อาหารแมว ว่าไงเอง มีพระที่ฉีดได้อยู่
ใช่ค่ะ
เอาทิ้งไว้ให้10 โดสเพราะว่าไอ้
มีกุฏินู้นกุฏินู้นมีอยู่สอง
กุฏินู้นตอนปีที่แล้วกุฏินู้น
สี่เอาไปสี่
แล้วก็ตัวที่จับไม่ได้ มีเท่าไหร่นะครับ
สองแก๊ง
สองแก๊งเหรอครับ
เคยสองแกงแล้วก็แกงนู้น
แก๊งนี้กับแก๊งนู้นโอเค
แต่ประมาณ10เลย
แจกตามกุฏิได้ครับ
40
40เนาะโอเคทิ้งไว้ให้40โอเคครับ
ขอบใจคุณหมอนะโยมนะ
ครับผมครับไม่เป็นไรครับ พยายามจะทำให้ได้ทุกปีนะครับหลวงพ่อ2ที่พักสงฆ์ป่านครชัยบวรนะครับ ผู้ช่วยนะครับขับรถนะครับ เมื่อกี้เนียนเลยผมจะขึ้นขับนี่มันทำเป็นเนียนเปิดประตูจะให้ผมขับรถนะ